เมื่อคืนผมพักที่รีสอร์ทพี่เขาครับ ห้องพักสวยมากเลย อยากจะมาดูปลาโลมาที่รีสอร์ทพี่เขาก็ได้นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม ห้องพักรีสอร์ทพี่เขาออกแบบมาเหมือนโรงแรม ไม่ได้เหมือนรีสอร์ทเลย
ตอน
ด้านหน้า
นะดู
ตกปลาได้มีที่นั่งแบบนี้นะครับ สุดไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ คืออ่าวไทยนะเนี่ยพี่น้องอ่าวไทยนะเนี่ย
กรุงเทพเข้ามา30 กิโลพร้อมอาหารเช้านะครับพร้อมอาหารเช้าไม่อั้นเหมือนเดิม
ใช่ ครับ
อ่าวไทยเลย มาลงมาก็จะมาหากินบริเวณนี้แล้วก็ลอยลำรอดู
จะโผล่หรือเปล่า นี่ครับลอยลำดับเครื่องไว้นะครับ
นะฮะ
เพื่อนๆมาก็ได้นอนแบบนี้เลยนี่นะครับห้องผมห้องที่2นะครับ
ราคา standard นะครับอยู่ที่ 1,800 บาทต้องเตียงเสริม
ปลาโกงกางอย่างนี้เลยถ้าอย่างนี้มาจับปูได้ไหม
โอ้สบายครับปูเนื้อปูไข่เอาขอแล้วก็เกี่ยวออกมาหอยแมงภู่ครับ
มีไหม หอยแมลงภู่บุฟเฟ่ทานได้ไม่อั้น
ลูกค้ามาปั๊บเราก็ เสิร์ฟให้ลูกค้า
เออใจดีจังเลย
ทานฟรีฮะ